หิวจัง มีอะไรกินบ้างอ่ะ
พี่ว่าจะต้มมาม่าเคลียร์ของในตู้เย็นน่ะจะกินด้วยกันไหม
ดีเลย เดี๋ยวผมไปช่วยดูว่ามีอะไรเหลืออยู่บ้าง ในตู้เย็นมีเกี๊ยวซ่า เอาไปนึ่งกินกับมาม่าน่าจะอร่อยนะพี่จิมมี่
เอามาเลยจ้า เดี๋ยวพี่จะได้นึ่งเกี๊ยวซ่าพร้อมกับต้มมาม่าไปทีเดียวเลย
หึทำได้ยังไงอ่ะ
นี่ไง เดี๋ยวพี่จะทำกับหม้ออเนกประสงค์ NIKITO พี่เพิ่งได้มาจากเว็บ HomePro เลยนะ หม้อนี้เขาทำได้หลากหลายเมนูเลย ไม่ว่าจะทอด ต้ม นึ่ง หรือผัด ก็ทำได้พร้อมกันในเครื่องเดียวเลย และเขาก็ยังมีนี่เคลือบสารเซรามิกไม่ทำให้อาหารติดหม้อด้วยนะ เขามาพร้อมกับชั้นนึ่งที่วางไข่ได้ถึงเจ็ดฟองเห็นไหม ไม่ว่าเราจะต้มจะนึ่งเกี๊ยวซ่าหรือว่าติ่มซำก็ทำได้พร้อมกันเลยจ้ะ และเขายังปรับความร้อนได้สองระดับ กำลังไฟ หนึ่งพัน วัตต์ทำให้หม้อร้อนเร็ว และกระจายความร้อนได้อย่างสม่ำเสมอด้วย แล้วด้านล่างนะ เขายังมีช่องระบายความร้อน แล้วก็ยังมีระบบตัดไฟอัตโนมัติ ทำให้ไม่ต้องกังวลเลยนะว่าเวลาที่เราทำอาหารพร้อมกันสองเมนูแล้วเครื่องจะพัง อ้าว ช็อกไปเลย
ช็อกดิพี่ เครื่องแค่เนี้ยทำไมทำอะไรได้ตั้งเยอะ
อ่ะ จิ๋วแต่แจ๋วใช่ไหมล่ะ แล้วหม้อเนี้ยเขายังจุได้ถึงสองลิตร ทำมาม่าพร้อมกันกินกันสองคนได้สบายๆเลยล่ะ
โห
อ่ะ เสร็จแล้วยกไปเลย
หม้อเนี้ยมันดีมากเลยนะพี่ เมื่อกี้ผมถ่ายลง story อ่ะ
อือฮึ
เพื่อนทักมาเต็มเลยว่าซื้อมาจากที่ไหน
อืม นี่เลยจ้า ที่เว็บ HomePro ออนไลน์ หรือ HomePro Application ก็ได้จ้ะ นี่
โห เดี๋ยวผมจะส่งไปให้เพื่อน
ได้เลยมา กินกันเถอะ
น่าอร่อยนะเนี่ย
น่ากินมาก
โหหอม